จากคลิปก่อนหน้านี้เราใช้ sum if ไปหาผลรวมในแต่ละช่วงโดยใช้คอลัมน์ไปช่วยนะ คราวนี้มาดูว่าถ้าเราไม่ใช้คอลัมน์ตรงนี้ไปช่วย ลบไปนะ สูตร sum if ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไร ตรงนี้เราใช้ SEARCH ไปช่วยนะครับ SEARCH ไปหาตัวขีดจากเซลล์ ดี สาม กด Enter แต่ตำแหน่งที่เราต้องการก็คือบวกไปอีกหนึ่ง จากนั้นใช้ MID ไปดึงค่าที่ ดี สาม ตั้งแต่ตัวที่ SEARCH แล้วก็ไปบวกหนึ่งนะ เอามากี่ตัว เอามา เก้า ตัวเผื่อไปเลยนะครับ Copy ลงไป สิ่งที่เราต้องการก็คือ number แต่ว่าตอนนี้มันเป็น text อยู่นะ ใช้เครื่องหมายลบสองอันไปวางหน้า MID เพื่อแปลงค่า text ให้กลายเป็น number กด enter แล้วก็ copy ลงไป ตรงนี้มันติดค่า error เราใช้ IFERROR ไปช่วย เพื่อบังคับให้ค่า error ตรงนี้เป็นเลขที่มากๆ เช่น เก้าเก้าเก้า กด enter แล้วก็ copy ลงไปใหม่ พอได้แบบนี้เราถามว่าข้อมูลทั้งหมดที่ บี สาม ถึง บี สิบหก กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวเลขตรงนี้หรือไม่ กด Enter ตรงนี้ผมลบไปก่อนนะ ใน Excel สามหกห้า มันจะ spill array ออกมาให้เห็นว่าถ้าตัวเลขที่คอลัมน์ B มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ มันจะเป็นจริง แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเอง ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่า Excel สามหกห้า ตรงนี้ต้องกด เอฟ สอง แล้วกด เอฟ เก้า ขึ้นมาดูนะ จะได้ภาพเดียวกัน พอได้แบบนี้ เราใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิด จากนั้นนำไปคูณด้วยตัวเลขที่ บี สาม ถึง บี สิบหก กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ True มีค่าเท่ากับ หนึ่ง False มีค่าเท่ากับ ศูนย์ True คูณเลขอะไรได้เลขนั้น False คูณเลขอะไรได้ ศูนย์ กด Enter ผลลัพธ์ตอนนี้จาก Spill Array เราจะมองเห็นเป็นรูปนี้นะ พอได้แบบนี้ใช้ SUMPRODUCT ไปครอบอย่าลืมวงเล็บเปิดนะ แล้วก็วงเล็บปิด กด Enter แล้วก็ Copy ลงไป ตัวเลขที่เราเห็นคือตัวเลขสะสมของแต่ละระดับ เราต้องการเฉพาะตัวเลขในระดับนั้น ดังนั้นต้องนำไปลบออกจากผลรวมของรายการก่อนหน้านี้ ตรงนี้จะหมายถึงซัมจากแถวด้านบนก็คือ อี สอง ถึง อี สอง ล็อก อี สอง ตัวแรกไว้ กด Enter จากนั้น Copy ลงไปใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ สูตรในแต่ละแถวก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ